สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาถ่ายวิดีโอนะครับ 1080p 60 เฟรมนะครับในเจ้า Note 9 Pro นะครับโดยใช้ไม้กันสั่นนะครับผมฟันสแน็คนะครับผมยี่ห้อนะครับไม่ถึง 2,000 ครับไม้กันสั่นผมทำการทดสอบโดยการถ่ายวิดีโอแบบธรรมดานะครับต่อเนื่องเลย เดินเล่นนะครับผม อันนี้ถือปกตินะครับไม่ได้ ตั้งแบบมือนิ่งๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการวิ่งให้ดูนะครับว่ามันนิ่งไหม สำหรับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ